สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่องของผมนะครับกับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องรู้ทิศเสริมเฮงนะครับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ปกตินะครับผมจะไลฟ์นะครับตัวรู้ทิศเสริมเฮงนี้ทุกเดือนนะครับแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับก็คือว่าเราจะมาแนะนำเรื่องทิศเฮงต่างๆเนี่ยผ่านทางช่องทาง YouTube อันนี้แทนนะครับทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยผมก็จะมาโพสต์เกี่ยวกับคลิปของการอัปเดตรู้ทิศเสริมเฮงประจำเดือนต่อไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเช่นเดิมเลยนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังวัดทิศไม่เป็นนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปที่ผมทำขึ้นมาไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับจะเป็นการ์ดนะครับหรือเข้าไปค้นหาดูก็ได้นะครับกับคลิปที่มีชื่อว่าวิธีการวัดทิศนะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นการวัดทิศภายในบ้านเพื่อใช้กับประกอบกันกับวิชานี้นั่นเองนะครับใครยังวัดไม่เป็นก็ตามไปดูได้เลยนะครับสำหรับท่านที่วัดเป็นแล้วนะครับก็มาลุยกันเลยกับคลิปนี้นะครับว่าเดือนตุลาเดือนหน้านี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมก็จะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าอ่ามีดาวต่างๆเข้ามาโคจรอยู่ตามตารางนี้เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่นี่เลย แปด ตุลาคมถึง เจ็ด พฤศจิกายน หกห้า เท่านั้นนะครับดาวที่เข้ามาเสวยประจำเดือนหน้านี้นะครับเดือนตุลานี้นะครับนั่นก็คือดาวสามนะครับอ่าซึ่งมีความหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับการประชันกันการปะทะกันการแข่งขันการต่อสู้กันนะครับการสู้รบปรบมือความวุ่นวายต่างๆนานานะครับก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้านี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่อ่านะครับมีประตูบ้านตามทิศต่างๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับดาวเหินเดือนหน้านี้นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือว่าสำหรับตำแหน่งต่างๆที่ดาวสีฟ้าเข้าไปสถิตอยู่นะครับในเดือนหน้านี้นะก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นดาวดีนั่นเองนะครับส่วนตำแหน่งสีแดงต่างๆก็ถือว่าเป็นตำแหน่งดาวร้ายนะครับส่วนตำแหน่งสีเขียวเนี่ยเป็นได้ทั้งร้ายและก็ดีเป็นกลางๆไปก่อนนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มจะไปในทางที่ดีนะครับมาเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าแต่ละทิศเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับทิศแรกก่อนเลยนะฮะก็คือทิศเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภนั่นเองนะฮะสำหรับทิศโชคลาภเนี่ยถือเป็นทิศดีประจำเดือนนะครับก็อยู่ทางทิศเหนือนะครับอ่าใครก็ตามนะครับใครก็ตามที่หน้าบ้านประตูบ้านนะครับหรือมีหน้าต่างก็ได้นะครับอยู่ทางทิศเหนือเนี่ยสำหรับเดือนหน้านี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับจะมีเกณฑ์มีโชคลาภดีๆเกิดขึ้นมากับเรานะครับดังนั้นใครก็ตามที่มีประตูบ้านหน้าบ้านทิศเหนือนะครับก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการที่เราเปิดประตูบ่อยๆนั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นหน้าต่างก็เปิดหน้าต่างบ่อยๆได้นะครับเพื่อให้ลมเข้าบ้านเยอะๆเพราะว่าตั้งแต่วันที่แปดตุลาเป็นต้นไปนะครับจะเป็นทิศที่ ดาวดีเข้านั่นเองนะครับ ก็จะมีความโชคลาภมีดีๆเข้าบ้านได้ง่ายๆนะครับ ทิศต่อมานะครับเป็นทิศที่ดีเช่นกันนะครับ ก็คือเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ การก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ จะอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไปทิศที่ดีอันดับต่อมาก็คือทิศตะวันออกนะครับ เป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไหวพริบและก็ปัญญานะครับ ซึ่งตรงนี้จะส่งเสริมให้เรามีความสามารถในการพลิกแพลงดัดแปลงนะการพูดจาการเจรจาต่างๆนะครับ นะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินสดๆนั่นเองนะครับ ใครทำอาชีพเซลล์ก็มากระตุ้นที่ทิศตะวันออกประจำเดือนหน้านี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกทิศที่เป็นทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ จะเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชื่อเสียงนะครับ ใครก็ตามที่ต้องการชื่อเสียง ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับภาพลักษณ์นะครับ ออกกล้องออกหน้า เกี่ยวกับงานบันเทิง เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะครับ ก็สามารถมากระตุ้นภาพลักษณ์ที่ทิศนี้ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาทิศเกี่ยวข้องกับเสน่ห์นะครับ จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ใครก็ตามที่ต้องการกระตุ้นหรือส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์นะครับ กระตุ้นที่ทิศนี้ได้ รวมไปจนถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการศึกษาด้วยนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือรวมหมดด้วยนะฮะ ต่อมามาดูทิศร้ายกันบ้างประจำเดือนหน้านะครับ อันดับแรกเลยก็คือทิศที่อยู่กลางบ้านนั่นเองบริเวณบริเวณกึ่งกลางบ้านนะครับ ถือเป็นทิศทะเลาะกัน ถือเป็นทิศร้ายประจำเดือนหน้านะครับ ต่อไปทิศร้ายทิศถัดไปนะครับ คือทิศตะวันตกนะครับ หรือเราเรียกกันว่าทิศวิบัตินะครับ เรื่องเดือดร้อนเรื่องวุ่นวายอุบัติเหตุนะครับ จะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันตอนท้ายอีกทีนะครับ ต่อมาทิศเกี่ยวกับโจรของหายของเสียของพังของแตกนะครับ โดนขโมย โดนแย่งลูกค้า โดนแย่งเงินขโมยเงินทั้งหลายแหละจะอยู่ทิศใต้นะครับ และทิศที่เป็นทิศร้ายอันดับสุดท้ายเลยก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งเป็นทิศเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็มาแก้มาเสริมทิศนี้ได้นะครับอ่าเรามาสรุปทิศดีกันอีกครั้งหนึ่งประจำเดือนตุลาหกห้านะครับ มีอะไรบ้างนะหนึ่งโชคลาภอยู่ทิศเหนือนะครับ ชื่อเสียงอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอำนาจตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศเกี่ยวกับปัญญาเกี่ยวกับไหวพริบเกี่ยวกับการเงินเงินสดตะวันออกนะครับ แล้วก็ทิศเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับเสน่ห์ อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ใครอยากเสริมเรื่องอะไรประจำเดือนหน้าเล็งทิศไปก่อนเลยเดี๋ยวถัดไปเราจะมาบอกวิธีการเสริมให้นะครับสำหรับทิศร้ายประจำปีหน่อยสำหรับทิศร้ายประจำเดือนหน้านะครับ ก็จะมีทิศวิบัติทิศเสื่อมนะครับ อยู่ทิศตะวันตกเนาะทิศป่วยนะครับ อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ทิศเกี่ยวกับการทะเลาะแข่งแย่งอยู่กลางบ้านนะครับ และสุดท้ายทิศโจรก็อยู่ทิศใต้นั่นเองนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องไหนอยู่ ก็เล็งๆไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปแก้ที่ทิศนั้นนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ การใช้วิชาฮวงจุ้ยดาวเหินเพื่อปรับทิศรายเดือนนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องแก้มันทุกทิศนะครับ มันจะวุ่นวายเกินไปเนาะทุกเดือนต้องมานั่งย้ายเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้วิชานี้ในการเสริมเป็นเรื่องๆที่ผมอยากจะกระตุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากเสริมเรื่องโชคลาภใช่ไหมในเดือนหน้านี้ผมก็จะไปตั้งของที่ทิศเหนืออย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ทิศอื่นผมไม่ยุ่งเลยเนาะ หรือถ้าเกิดว่าผมต้องการระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเดินทางบ่อยๆ ผมก็จะไปแก้ทางทิศวิบัติเอาไว้ก่อน สมมติเดือนนี้เดือนหน้านี้จะเดินทางเยอะ ผมก็จะตั้งของแก้ฝั่งทิศวิบัติ อาจจะทำแค่สองทิศเท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะทำทั้งหมดก็แล้วแต่ถ้าไม่วุ่นวายนะ แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับ เราเลือกทำเฉพาะทิศที่เราหรือเรื่องที่เราอยากจะเสริมกระตุ้นได้นั่นเองนะฮะ ลำดับถัดมาเรามาดูกันต่อนะครับกับนี่เลยดาวเหินเดือนนะครับ เมื่อมันมาซ้อนกับดาวเหินปีนะครับ ไอ้วิชาดาวเหินเนี่ยมันไม่ได้มีแต่การเปลี่ยนแปลงทุกเดือนนะครับ จริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือแต่ละปีแต่ละทิศเนี่ยจะมีดาวเข้ามาควบคุมโคจรอยู่ด้วยนะครับ เมื่อมันเจอดาวประจำปีเนี่ยเจอกับดาวประจำเดือน นะครับ ผลจะเป็นอย่างไร ผมก็จะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจว่าเราจะเสริมอย่างไรนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการดูก็ไม่ยากอะไร อันนี้ผมสรุปมาให้ง่ายๆก็คือว่า ทิศที่เป็นดาวสีฟ้าคู่กันนะเลขสีฟ้าทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ส่วนทิศที่เป็นสีแดงเป็นทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าร้ายเป็นพิเศษนะครับนะเราสามารถดูแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อเราเอาดาวประจำปีกับดาวประจำเดือนมาประกบกันและมาซ้อนกันแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเสริมหรือจะแก้แต่ละทิศอย่างไร ไปดูทิศแรกกันเลยนะครับสำหรับการเสริมนะครับ ทิศแรกเลยก็คือทิศ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ เรารู้แล้วว่าเดือนตุลานี้นะ จะอยู่ที่ทิศเหนือนะครับ โดยเราเริ่มตั้งแต่ แปด ตุลาคมนะครับผม จนถึงนะจนถึงประมาณวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกห้า เท่านั้นนะครับ ใครที่คิดจะเสริมหรือจะตั้งของมงคลอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้เริ่มทำในช่วงวันนี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับทิศโชคลาภก็คือทิศเหนือนี้นะครับ สิ่งที่ตั้งแล้วให้คุณเสริมที่สุดก็คือหินเกลือหิมาลัยนะครับอ่าใครไม่รู้จักก็ลองดูรูปจากตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับผมก็หินเกลือหิมาลัยจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของธาตุไฟ และก็เป็นตัวแทนของธาตุดินด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับจะเป็นตัวกระตุ้นทิศโชคลาภให้ประจำเดือนหน้าเรามีกำลังดี และก็มีความแข็งแรงส่งผลดีกับดวงชะตาของคนที่อยู่ในบ้านได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งที่วางได้ก็ไปตั้งนะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าอ่าสมมติเป็นประตูอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้นะ เพราะว่าประตูเนี่ยมันเป็นทิศที่ลมเข้าอยู่แล้วจริงไหมในเมื่อมันเป็นทิศดีลมดีมันก็จะเข้าบ้านอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องตั้งนะครับ แต่ว่าเราไปทำให้หน้าบ้านสะอาดสว่างโล่งเอาไว้ ไม่ให้ติดติดขัดขัดก็เพียงพอนะครับ แต่ใครที่ไม่ใช่นะ เช่นทิศเหนือเป็นกำแพงทึบอย่างเงี้ย เราก็เอาโคมไฟเกลือไปตั้งนะครับผม ถ้ามีปลั๊กก็เปิดไฟยิ่งดี นะครับ แต่ถ้าไม่มีปลั๊กนะครับ ไปตั้งไว้เฉยๆก็ยังดีนะครับ เพราะว่า โคมไฟหินเกลือหิมาลัยก็ถือเป็นตัวแทนตัวหินเกลือเนี่ยถือเป็นธาตุดินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของโชคลาภเป็นพลังงานเดียวกับธาตุโชคลาภธาตุดินนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครมีปลั๊กสะดวกเปิดดีกว่าแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีหินเกลือหิมาลัยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เราลองหาไฟสีแดงๆ แอล อี ดี สีแดงไปตั้งแทนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นผ้าสีแดงพรมสีแดงนี้ไปตั้งไปวางไว้แถวทิศเหนือก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ก็อาจจะดีไม่เท่ากับใช้โคมไฟหิมาลัยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานไฟพร้อมดินนะ มันปล่อยพลังงานออกมา ปล่อยพลังคลื่นแสงออกมาด้วยด้วยนะครับ ย่อมดีกว่านั่นเองนะครับสำหรับคนที่กังวลว่าสามารถตั้งที่ห้องนอนได้ไหมคำตอบคือโคมไฟหิมาลัยสามารถตั้งที่ห้องนอนได้นะครับ ช่วยฆ่าเชื้อโรค ช่วยแก้ภูมิแพ้ ช่วยดูดความชื้น ช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับ ใครที่กังวลว่าหินเกลือหิมาลัยเนี่ยมันจะดูดน้ำซับน้ำแล้วมันจะคลายน้ำออกมาเปียกๆใช่ไหมคุณก็หาถาดรองหรือเอาผ้าหนาๆมารองไว้ก็ได้นะครับสำหรับทิศต่อมานะครับ ใครที่อยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียง เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์นะครับ อะไรแบบนี้นะ เกี่ยวกับการทำออนไลน์ คนที่ต้องใช้หน้าใช้ตาในการอยู่ในสังคมนะครับ เป็นครูบาอาจารย์นะครับ เป็นนักไลฟ์ขายของต่างๆนะครับ มาเสริมเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ เกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือได้ที่ทิศนี้นะครับ นั่นก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมนะครับสำหรับทิศนี้ในเดือนหน้านี้นะครับ แนะนำให้ตั้งพัดลมโลหะนะครับ พัดลมจีนนั่นแหละง่ายๆเลยนะครับ ตามรูปที่เห็นนี้เลยนะครับ หรือจะตั้งน้ำเต้าทองก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ช่วยเสริมได้เช่นกันนะครับ แต่ก่อนจะตั้งสิ่งเหล่านี้เหมือนเดิมนะครับ ทิศเหล่านี้ของคุณมันควรจะต้องเป็นทิศที่สะอาดสว่าง แล้วก็ไม่สกปรกก่อนนั่นเองนะครับ ถ้ามีของรกของอะไรเงี้ยไปเอาออกก่อนประจำเดือนนี้ก็ช่วยเสริมได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่เป็นประตูบ้านเป็นหน้าต่างก็ใช้ประตูบ้านใช้หน้าต่างนั้นเปิดรับลมเข้ามาบ่อยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องเสริมแล้วก็ช่วยได้เช่นกันนะครับสำหรับทิศต่อไปใครอยากมีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่มีการเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งอยากกระตุ้นนะครับ อยู่ในช่วงที่มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นนะมีเกณฑ์ประเมิน มีเกณฑ์โปรโมทเนาะก็ไปกระตุ้นได้ที่ทิศนี้ครับ มันคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านท่านนะครับทำให้สะอาดสว่างโล่ง อันนี้เป็นเรื่องเบสิกเริ่มต้นก่อนนะครับ ถ้าเป็นประตูหน้าต่างก็เปิดรับลมบ่อยๆ มีโอกาสนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่อยากเสริมอีก หรือแม้แต่จะเป็นประตูหน้าต่างและแต่อยากตั้งของเสริมเพิ่มนะครับ แนะนำให้ตั้งแจกันเซรามิกนะครับ หรือเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้ช่วยกระตุ้นเสริมได้เลยนะครับสำหรับทิปถัดไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องไหวพริบปัญญาการเจรจาการใช้วาจานะครับ ใครเป็นเซลล์เป็นนักขาย ใครที่ค้าขายหาเงินสดเป็นรายวันนะครับ ก็มากระตุ้นทิศนี้ได้เกี่ยวกับเรื่องได้ความไอเดียต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการพบเจอลูกค้าใหม่ๆนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับประจำเดือนหน้านี้นะครับ วิธีเสริมก็สามารถใช้น้ำพัดลมจีน หรือน้ำเต้าทองก็ได้เหมือนกันนะครับ เลือกเอาเลยอันใดอันหนึ่งนะฮะ สำหรับทิศต่อไปใครอยากเสริมเรื่องการเรียนเรื่องเสน่ห์นะครับ นี่เลย ถ้าเราสามารถทำได้ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านท่านนะครับ ใครก็ตามที่บ้านตรงนี้รกเคลียร์ซะเลยนะครับอ่านะสำหรับประจำเดือนหน้านี้นะใครบ้านรกบ้านสกปรกเดือนหน้านี้จะขาดเสน่ห์นั่นเองนะครับเราก็ไปเคลียร์ให้มันสะอาดไม่รก นะครับและเราเสริมเข้าไปอีกได้ด้วยน้ำผุดนั่นเองนะครับที่เป็นน้ำผุดขึ้นมาเป็นอโรมาก็ได้เป็น diffuser ก็ได้ ส่วนใครอยากเสริมเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์สามารถใช้ก้านไม้หอมตั้งก็ได้นะครับ ให้เขาปล่อยกลิ่นระเหยไอหอมออกมาอันนี้ก็จะช่วยกระตุ้นเรื่องเสน่ห์ได้ โดยที่เราไปตั้งที่ทิศนี้นั่นเองนะครับ ต่อมามาดูทิศร้ายกันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะป้องกันแก้เรื่องทิศร้ายต่างๆนะฮะสำหรับทิศแรกเลยก็คือทิศวิบัติเนาะหรือทิศเสื่อมนั่นเองใครเดินทางบ่อยๆ อยากจะเลี่ยงเรื่องอุบัติเหตุแก้ให้มันหายขาดนะครับหรือมักจะเจอเรื่องร้ายๆแปลกๆไม่คาดฝันบ่อยๆช่วงนี้สามารถมาเสริมตรงนี้ได้นะครับเหมือนเดิมถ้าเป็นทิศร้ายนะถ้าสกปรกถ้าอับถ้ามืดถ้าเหม็นนะครับยิ่งเกิดง่ายขึ้นนะครับบ้านต้องทำให้สะอาดเลยทิศนี้โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่บ้านตรงนี้เรียบร้อยแล้วอยากจะเสริมเพิ่มเติมนะครับสามารถทำได้ด้วยการติดตั้งไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับไปหาไฟ แอล อี ดี ที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยไปตั้งไว้ทิศนี้แล้วก็เปิดสีฟ้าเอาไว้นะครับถ้าไม่มีจริงๆนะครับสามารถเอาน้ำใส่ชามแก้วไปตั้งก็ได้แต่ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับหรือจะเอาน้ำไปใส่ชามสีฟ้าไปตั้งทิศนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันต้องคอยเปลี่ยนทุกวันนะครับหรือถ้าไม่สะดวกเอาง่ายๆเลยไปหาน้ำมนต์จากวัดต่างๆมาตั้งเรียงรายไว้ นะครับหลายๆขวดหรือขวดเดียวก็ได้ นะครับเอาไปตั้งไว้เพื่อให้มีน้ำนิ่งๆอยู่เพื่อช่วยแก้เรื่องนี้นะครับทิศนี้เขาแพ้ทางธาตุน้ำในประจำเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับ สำหรับทิศถัดไปเกี่ยวกับเรื่องการป่วยนะใครป่วยโรคแปลกๆหรือกำลังป่วยอยู่อยากเสริมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับแนะนำให้ตั้งน้ำเต้าทองนะครับหรือเต่ามังกรโลหะก็ได้มังกรทองนี่แหละนะครับทำจากโลหะนี่แหละเอาไปตั้งไว้เฉยๆนิ่งๆก็เอาไปตั้งได้เลยเพื่อเสริมให้คนในบ้านหายป่วยเร็วขึ้นหรือไม่ป่วยโรคแปลกๆนะครับไม่ป่วยแบบไม่คาดฝันอย่างนี้ช่วยเสริมได้นะครับ สำหรับทิศต่อมาใครกำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างทะเลาะกับคนในครอบครัวมีคดีความมีการแข่งแย่งแข่งขันกำลังสอบชิงทุนกำลังสอบชิงตำแหน่งนะครับทิศนี้เสริมได้นะครับอยู่ตรงกลางบ้านนะครับสามารถตั้งน้ำเต้าทองก็ดีนะครับ เต่ามังกรทองก็ได้หรือจะตั้งมังกรทองก็ได้ถ้ามีนะครับสามอย่างนี้นะครับก็ตั้งที่กลางบ้านนั่นเองนะครับถ้าบ้านกลางบ้านของคุณตั้งได้นะครับแต่ถ้ากลางบ้านตั้งไม่ได้เป็นที่โล่งๆอย่าไปตั้งนะครับกลายเป็นทำให้ชัยภูมิเสียหายเกะกะรกเดี๋ยวเดินเตะเอานะครับจะทำให้ผิดหลักฮวงจุ้ยเช่นกันดังนั้นเฉพาะบ้านที่ตั้งได้เช่นบางบ้านกลางบ้านมีโต๊ะใหญ่ๆตั้งอยู่เราก็เอาของมงคลเหล่านี้ไปตั้ง นะหรือมีตู้มีชั้นอยู่กลางบ้านเราก็เอาของมงคลเหล่านี้ไปตั้งนะหรือบางบ้านกลางบ้านเนี่ยกั้นเป็นห้องใช่ไหมมันก็เลยเกิดกำแพงขึ้นตรงกลางบ้านเราก็หาของไปตั้งที่เชลฟ์ที่ชั้นที่โต๊ะตามติดกำแพงที่อยู่กลางบ้านเหล่านี้นะครับเป็นของเกี่ยวกับพวกน้ำเต้าทองมังกรทองอันนี้เสริมมากๆเลย ส่วนทิศสุดท้ายนะครับนั่นก็คือทิศเกี่ยวกับโจรใครต้องการแก้เรื่องการโดนแก่งแย่งโดนขโมยโดนคนมาแย่งลูกค้าโดนคู่แข่งมาแย่งลูกค้า ของเสียของซ่อมบ่อยอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับรถเนี่ยซื้อมามีแต่ปัญหาเนี่ยลองไปแก้ทิศนี้ดูประจำเดือนหน้านั่นก็คือทิศใต้นะครับให้คุณตั้งไฟ แอล อี ดี สีแดงนะครับก็คือเครื่องเครื่องตั้งไฟนี่แหละที่มันเปลี่ยนสีได้นะครับคุณอาจจะเลือกสีแดงก็ได้ หรือจะตั้งหลอดไฟสีแดงเลยก็ได้นะครับเอาไปตั้งไว้ทิศใต้ประจำเดือนหน้านี้นะครับผมใครไม่สะดวกจะใช้ผ้าแดงพรมแดงไปแขวนไปตั้งทิศใต้ก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับหรือบางคนถามว่าใช้เทียนจุดได้ไหมได้เช่นกันแต่ก็ต้องคอยระมัดระวังเรื่องฟืนไฟไฟไหม้นะครับจุดแป๊บๆหนึ่งระดับได้เนาะแต่ว่ายังไงก็ไม่ค่อยเชียร์ใช้เทียนนะครับเพราะว่าเรื่องของควันเรื่องของ พี เอ็ม ด้วยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของอันตรายอันเกิดจากไฟนั่นแหละใช้ไฟ แอล อี ดี หรือโคมไฟสีแดงตั้งเลยดีกว่านั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับรู้ทิศเสริมเฮงเดือนหน้านะครับสำหรับทิศไหนของใครอยากจะเสริมอยากจะตั้งนะครับแต่ดันเป็นห้องน้ำเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าแก้ยากหน่อยตั้งไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าของบางอย่างเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเราอาจจะเอาไปตั้งในห้องน้ำไม่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นถ้ามันเป็นห้องน้ำเป็นห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ไว้แล้วกันว่าเราพยายามตั้งชิดกำแพงแทนนะครับ ก็ให้มันติดกับกำแพงภายนอกของห้องน้ำนั่นแหละเอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ถ้ามันตั้งไม่ได้จริงๆด้วยเหตุผลบางประการจากเงื่อนไขของบ้านคุณมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าชัยภูมิบ้านเรามันไม่ส่งเสริมให้ทิศนั้นมันทำได้นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแค่ทำตรงนั้นให้สะอาดสว่างแล้วก็โล่งก่อนนะครับไม่เกะกะไม่รกนะคำว่าโล่งของผมไม่จำเป็นต้องโล่งจนไม่เหลืออะไรนะครับแค่ไม่รกไม่เกะกะรู้สึกสบายตาก่อนแค่นี้ก็ช่วยป้องกันได้อย่างพื้นฐานแล้วนะครับเอาละครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับกับรู้ทิศเสริมเฮงประจำเดือนตุลาคมนะครับผมก็ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับหรือใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับการกระตุ้นโชคลาภนะก็พิมพ์คำว่าโชคลาภลงมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ลองดูว่ามีเยอะจะได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเอามาให้ลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันจนกระทั่งจบคลิปเลยนะครับอย่างไรก็ตามฝาก subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้เตือนเรื่องรู้ทิศเสริมเฮงแบบนี้ทุกๆเดือนมาให้ประจำเดือนเลยนะครับรวมไปจนถึงทุกปีด้วยนะอ่าเวลาจะเปลี่ยนปีผมก็จะมีคลิปที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนปีอย่างละเอียดมาตั้งมาสอนให้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เซินขอตัวแล้วนะครับแล้วพบกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆฝากติดตามครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.